ก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วง เย็นๆนะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก็เมื่อวานก็จะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับบ่อเลี้ยงหนูนานะครับผมเนาะ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่าควรใช้แบบไหนดีอย่างไงดีนะครับเนาะก็ท่านใดที่สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับเนาะก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของบุคคลเนาะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นบ่อวง 80 นะครับ สูง 40 2 ชั้น turn นะครับผม เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในบ่อก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วงบ่อนะครับ แล้วก็อธิบายนะครับผม ครับนี่ก็พา ชมหนูก่อนนะครับ ก็มีลูกบ้างนะครับ เนี่ยฮะก็ พาไปชมนะครับ เลี้ยงแบบไหนก็ได้ครับ อันนี้แบบเป็นที่ขวดคว่ำก็ได้ครับ แต่ผมจะแนะนำนะครับหนึ่งก็จะเป็น วงบ่อ 80 2 ชั้น turn นะครับ ผมก็เป็นแบบนี้นะครับ ทำไมผมถึงแนะนำแบบนี้นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่นะครับเนาะก็จะเป็นวงบ่อ 80 สูง 42 ชั้น turn นะครับ มันดียังไงนะครับ มันก็จะมีช่วงระบายอากาศให้หนูได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงแบบนี้ฮะ จะมีช่องนะครับ เห็นไหมครับ ช่องระหว่างนี่ฮะ มันจะระบายอากาศหนูได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวงบ่อสี่เหลี่ยม ที่ทำก่ออิฐบล็อกนะครับ มันจะ ระบายอากาศได้แค่ด้านบนนะครับ หรือใครที่ทำเป็นตะแกรงระบาย ช่องล่างก็ได้นะครับถ้าเป็นวงบ่อสี่เหลี่ยมเนาะแต่ผมจะแนะนำเป็นวงบ่ออย่างนี้มากกว่านะครับ ในการบริหารจัดการง่ายนะครับผม บริหารจัดการง่ายนะครับเนาะ เผื่อเราไม่ถูกใจนะครับ เราอยากจะย้ายบ่อไปที่อื่นนะครับ ที่ตรงนี้เราอยากจะใช้พื้นที่นะครับ อยากจะย้ายไปที่อื่น เราก็สามารถย้ายได้นะครับเนาะ ก็สำหรับวงบ่อ 80 นะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราก่ออิฐบล็อกเนี่ยมันสามารถย้ายไม่ได้นะครับ มันทุบทิ้งได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าแต่ย้ายก็ต้องทุบก็ต้องเสียเงินเสียทองไปอีกเนาะแต่ถ้าวงบ่อเนี่ยมันสามารถย้ายได้นะครับ ช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปมานะครับอันที่ผมเคย ถ่ายนะครับ เป็นวงบ่อก่ออิฐบล็อกเนาะ เพราะว่า มันเริ่มแรกนะครับสำหรับผมเนาะส่วนตัวผมเป็นเริ่มแรกนะครับเนาะสำหรับเนี่ยครับสูง 40 นะครับ การวางบ่อนะครับการวางบ่อนะครับมันจะมีขอบอันนี้นะครับเนี่ยจะมีขอบนะครับแต่บางบ่อก็ไม่มีขอบนะครับเนาะแต่อันนี้ถ้ามีขอบก็คว่ำลงล่างนะครับเนาะ คว่ำลงล่างนะครับอันนี้ก็คว่ำลงล่างนะครับ ข้างในผมก็จะเป็น เทปูนนะครับเทปูนใต้ล่างนะครับเนาะนี่ฮะจะเป็นลักษณะอันนี้ หนูนี้ก็อายุเดือนกว่าๆนะครับผมนี่ฮะอายุเดือนกว่าๆนะครับ เนี่ยฮะ ข้างในผมก็จะเป็นก๊อกน้ำหมูนะครับ ระบบก๊อกน้ำหมูนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เลี้ยงแถว ข้างนอกผมก็จะต่อเป็น แท้งนะครับเดินสายเลยนะครับคือเวลาเราเลี้ยงหนูเนี่ย นะครับ เราไม่ต้องเดินเหมือนขวดคว่ำอย่างนี้นะฮะถ้าขวดคว่ำอย่างนี้ มันจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม มันจะเหนื่อยเพราะว่าเราต้องเติมน้ำเติมอะไรอีกนะครับ เนี่ยฮะข้างในก็จะเป็น ก๊อกน้ำหมูเช่นเคยครับเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะ ก็ที่ใครอยากจะดูระบบในการทำบ่อนะครับผมมีการแนะนำนะครับแนะนำการทำนะครับ คลิปเก่านะครับที่ผมได้ทำลงไว้นะครับ ที่ผมแนะนำแบบเป็นวงบ่อสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ ก็การแนะนำนะครับที่ผมได้ทำคลิปไป นะครับเนี่ยฮะ ข้างในก็จะเป็นก๊อกน้ำหมูนะครับผม เป็นก๊อกน้ำหมูนะครับ ก็ เดินแท้งน้ำนะครับนี่เดินแท้งน้ำอย่างนี้นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับเนาะ แล้วก็ฝาบ่อนะครับเนาะฝาบ่อก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้เนาะแบบนี้ ใช้บานพับก็ได้นะครับหรือสังกะสีปิดก็ได้ครับง่ายๆเนาะ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับถ้า ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับผมชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ในการทำบ่อนะครับผม แล้วแต่เพราะว่าผมชอบทำแบบนี้นะครับมันง่ายนะครับในการเปิด นะครับผมในการเปิด ดูหนูนะครับ ในการเปิดให้อาหารนะครับผม ก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินนะครับก็หาเศษๆแผ่นๆอะไรมาอย่างนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับอยู่ที่ ตัวเรานะครับ ที่เราจะชอบเลี้ยงแบบไหน นะครับผมชอบเลี้ยงแบบไหน นะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นสังกะสีอย่างที่ผมปิดนุ่นอย่างท้ายๆนู่นก็ได้นะครับ อย่างนั้นก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเนาะก็วันนี้ก็มารีวิวในการบ่อ นะครับวงเป็นวงบ่อเนาะ80สูง 42 ชั้นเทิร์นนะครับ เนี่ยฮะแต่ว่าถ้า เป็นวงบ่อนะครับเลี้ยงกลางแจ้งนะครับเนาะ ถ้าเป็นเลี้ยงกลางแจ้งนะครับก็ที่ไม่มีหลังคานะครับผมถ้าไม่มีหลังคานะครับ ก็ เวลาตัดแผ่นต้องตัดอย่างนี้นะครับเนาะ คือถ้าตัดแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าตัดแบบนี้เวลาฝนตกน้ำเข้าครับ ถ้าตัดแบบนี้ก็ได้ครับแต่ว่าต้องมีผ้าใบคลุมบ่อครับผ้าใบคลุมบ่อยาวเลยนะครับผมเนาะ ก็อย่างนี้ฮะเนี่ยที่ผมตัด นะครับ ข้างในนะครับตอนนี้ไม่มีหนูโล่งนะฮะ <laughs> นะครับจะเป็นวงบ่อแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ หรือจะเป็นสังกะสีแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะก็แล้วแต่ความชอบนะครับวันนี้ผมก็มารีวิวให้ดู นะครับ รีวิว บ่อหนูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับจะเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าผมลงทุนนะครับก็ระบบน้ำหลายๆอย่างนะครับก็หมดเงินมาเยอะเหมือนกัน นะครับ ผมก็เลย มาเจอระบบน้ำก๊อกน้ำหมูนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้เนาะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็พามาดูบ่อหนูนะครับที่ สามารถย้ายได้นะครับถ้าเป็นวงก่อยบล็อกนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับเนาะแล้วแต่ความชอบ ถ้าเราชอบก่อยบล็อกก็ได้นะครับแต่มันเสียอย่างเดียวคือมันย้ายไปที่ไหนไม่ได้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันย้ายได้นะครับแล้วก็ โฟกัสเรื่องอากาศได้นะครับ อย่างช่องนี้จะมีช่องเนี่ยฮะช่องลมพัดผ่านได้นะครับช่องตรงกลางลมพัดผ่านได้ไปนะครับเป็นตามช่องเลยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องอากาศนะครับเวลาเจออากาศร้อนนะครับมันก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะครับผมเนาะระบายอากาศได้ดีไม่เหมือนถ้าก่ออิฐบล็อกทึบเลยนะครับมันระบายอากาศไม่ค่อยได้นะครับผม เนาะ ก็นี่ฮะ นี่ก็เป็นหนูที่ ออกลูกนะครับเนาะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องหนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยเนาะ เดี๋ยวผมก็มาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนาการพัฒนานะครับการเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับที่ตั้งก็ ตำบลเจริญผลนะครับอำเภอบรรพตพิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมก็วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเลี้ยงหนูนานะครับที่อยากจะทดลองเลี้ยงนะครับผมเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวบุคคลนะครับชอบแบบไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบบอย่างที่ผมแนะนำก็ได้นะครับเนาะก็ลองไป ถ้าสนใจจะเลี้ยงก็ลองไปนะครับลองทำดูนะครับระบบหลายๆอย่างว่าเราชอบแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหนูนาปัญญาฟาร์มลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาปัญญาฟาร์ม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ